สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงในหัวข้อเรื่องการสวมใส่ชุดสบายทอง ชุดสีทองในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นะคะ ในงานบวงสรวงพระยานทั้ง 9 ท้าวสมุทรเทวาเทวี ณ วัดแสนสุข สุทธิวราราม จังหวัดชลบุรี ทำไมจึงต้องสวมใส่ชุดสบายทอง เป็นการให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติในพิธี ให้เกียรติแด่ท่านๆ เราเข้าร่วมพิธี ไม่ได้มากราบไหว้ปกติ แต่เป็นการถวายระเบียบ เป็นการแสดงถึงความศรัทธา ความนอบน้อมใจที่ดี โดยไม่ติดใจง่าย พิธีบวงสรวง คือพิธีเทวาภิเษก มีเทพมา การแต่งกายเป็นการอุปโลกตนเองให้ราวกับเทพอักษร เสมือนเป็นการให้เกียรติในพิธีเท่านั้นเองค่ะ ใจรักศรัทธา พร้อมจะไม่ต่อต้านอะไร จะไม่จุกจิก การต่อต้านคือข้อจำกัด คือขีดจำกัดของตนเอง เพราะเราเอาแต่ใจตน ไม่ได้ศรัทธาอะไรโดยแท้ แต่เราแค่ต้องการสิ่งแลกเปลี่ยนเท่านั้นเองค่ะ หากเปรียบคนชนชั้นสูง ผู้มีฐานันดรศักดิ์ที่มีบทบาทอยู่ในโลก ท่านยังเปรียบเหมือนสมมุติเทพ ที่พวกเราทำความเคารพและให้เกียรติในการแต่งกายตามราชประเพณี แต่ในงานบวงสรวงครั้งนี้ ท่านของพวกเราคือเทพโดยแท้จริง ซึ่งเปี่ยมไปด้วยอำนาจศีล คุณธรรมและบารมีโดยแท้ ลูกหลานทุกท่านจึงควรแยบคายในการถวายระเบียบ และในการสวมใส่เครื่องแต่งกาย เพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพในงานพิธีบวงสรวงครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเน้นถึงความสวยงามเพียงเท่านั้นค่ะ จึงขอความร่วมมือนะคะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงนี้ในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 ให้ผู้หญิงนะคะใส่ชุดสบายสีทอง ซึ่งสบายสีทองนะคะ จะให้ใส่กับผู้หญิงทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะเปิดไหล่หรือไม่เปิดไหล่ก็ไม่สะดวกใส่เปิดไหล่สามารถใส่นะคะ แบบเป็นแขนกระบอกยาวหรือเป็นแขนสั้นเสื้อสีทองนะคะผ้าถุงสีทองแล้วก็ใส่สบายทองนะคะ ขอให้เป็นในแนวทางเดียวกันพร้อมเพรียงกันนะคะ ตามที่คณะของผู้จัดสรุปดำริเป็นเอกฉันท์เพื่อความพร้อมเพรียงกัน ไม่ใช่ว่าเรื่องมาก แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่แสดงออกถึงการกระทำ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนว่ามันเป็นเรื่องของคนที่คิดได้ เหมือนคนที่แอนตี้ การให้ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมที่วัด แต่หากจะใส่ตะแบงใส่สีแดงไป ก็คิดเอาเองค่ะว่าสีไม่เกี่ยวข้อง เราก็จะกลายเป็นคนแปลกที่อยู่ในงาน ไม่น่ามองเพราะทิฏฐิของตนเองนะคะ สำหรับผู้ชายสามารถสวมใส่เสื้อผ้าไทยสีทอง แขนยาวหรือแขนสั้น หรือสวมใส่เสื้อสีทองท้าวสมุทรเทวาเทวีเลยก็ได้ค่ะ ร่วมกับกางเกงขายาว หลังจากเสร็จสิ้น พิธีกรรมบวงสรวงนี้ เราทั้งผองจะใส่เสื้อทองท้าวสมุทรเทวาเทวีทั้งชายและหญิง ร่วมรับพลังกัน โดยผู้หญิงยังคงนุ่งผ้าถุงสีทองตัวเดิมอยู่นะคะ พร้อมกับใส่เสื้อสีทองท้าวสมุทรเทวาเทวี ส่วนผู้ชายสวมใส่เสื้อสีทองท้าวสมุทรเทวาเทวี พร้อมกางเกงขายาวเช่นเดิมค่ะ ในวันนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะแต่งกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 ด้วยค่ะ
ใส่อย่างนี้นะคะ หลังจากเสร็จพิธีกรรม รับพลังกันด้วยเสื้อสีทองท้าวสมุทรเทวาเทวีค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าถุงสีทองตัวเดิมนะคะ แล้วเจอกันวันที่ 19 ธันวาคม 2563 ค่ะ